สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาที่สถานี omotesando นะคะ ก็อากาศดีมาเดินเล่นหน่อยค่ะ <laughs> จริงๆแล้วไม่ได้มาเดินเล่นละค่ะ พอดีแบรนด์เสื้อผ้าที่ชอบอะค่ะ เขากำลังลดราคาเซลล์สิ้นปี ก็เลยแอบแวบมานิดนึง เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอร้านอาหารไทยที่ชื่อว่าที่หนึ่งค่ะ ตอนที่แอมมาญี่ปุ่นแรกๆ กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ก็มาทำงานพิเศษที่ร้านนี้นะคะ แต่ว่าก็เป็นสาขาใกล้ๆบ้านตอนนั้นที่อยู่ วันนี้อากาศดีเลยนะคะ แดดออกไม่ค่อยหนาว ด้านซ้ายนี้นะคะ ถ้าเดินเลี้ยวไปก็จะเป็นสถานีฮาราจูกุค่ะ เรามาดูอันนี้กันดีกว่า อะไรเอ่ย แซนด์วิช น่ากินจังเลย ถ้าหิวนี่จะมาซัดเลยนะเนี่ย นี่ตอนกลางวันนะคะ แดดออกประมาณ 10 กว่าองศาค่ะวันนี้ ถ้าออกมานั่งกินข้างนอกก็โอ้ยฟิน เดินต่อไปเรื่อยๆดีกว่า เดินมาอีกนิดนึงทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นร้าน Aoyama Flower Market ค่ะ ก็เป็นร้านขายดอกไม้นะคะ แต่ว่าข้างในนี้ก็มีคาเฟ่ด้วยค่ะ ดอกไม้เต็มร้านเลย จะจัดร้านตามเทศกาล แล้วก็ใช้ดอกไม้ตามฤดูกาลนะคะ ไม่เคยเข้าไปสักครั้งเลยค่ะ ไว้ต้องชวนเพื่อนมาลองด้วยกันแหละ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็นี่เป็นช็อป Prada ค่ะ ตึกข้างนอกของเขาสวยๆ นี่ดูรอบๆกัน นี่อะไรก็ไม่รู้ยังไม่เคยเข้าไปเลยค่ะ ลืมเลย วันนี้ต้องเอาถุง shopping bag มาด้วย เพราะมาช้อปปิ้งใช่ไหมคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเดือน 7 นะคะ ที่ญี่ปุ่นค่ะ เขาเลิกให้ถุงช้อปปิ้งฟรีแล้วค่ะ คือถ้าเราซื้อของแล้วจะใช้ถุงเราก็ต้องจ่ายตังค่ะ มันก็รวมไปถึงร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะ ก็มีถุงตั้งแต่ 1 เยน 3 เยน 5 เยน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เราก็มาถึงกันแล้วนี่ Outlet Week ก็ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าหน้าหนาวนะคะ เพราะนี่มันเริ่มหนาวแล้ว ดูซิมันลดอะไรกันบ้าง ไหนดูซิ ลด 50% เหลือเท่าไหร่เอ่ย หมื่นก็เหลือประมาณ 5,000 เยนเนาะ เดี๋ยวขอไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมา ช็อปเสร็จแล้วค่ะ ก็ไม่ได้ช็อปอะไรเลย ตอนแรกว่าจะซื้อแล้ว แต่ก็คิดไปคิดมามันก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้น เพราะว่าถ้าไป outlet พวกโกเทมบะอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็มีลดครึ่งราคาอะไรอย่างงี้เหมือนกัน แล้วมันก็ยังไม่ได้ถูกใจมาก ไป กลับบ้านกันดีกว่า ไปเดินกลับบ้านดีกว่า ขากลับจะไปขึ้นที่สถานีฮาราจูกุนะคะ เพราะว่ามันตรงไปถึงบ้านได้เลยค่ะ ข้างซ้ายนี้ ร้านอาหาร ไหนลองไปดูก่อนซิว่าตอนนี้ อาหารกลางวันเซ็ตมันมีอะไรบ้าง เซ็ตแฮมเบอร์ก 3,000 เยน พาสต้า ราคาดูดีเลยค่ะ สมกับเป็น omotesando ทางข้างซ้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นที่สูบบุหรี่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ให้สูบในร้านอาหารหรือว่าในตึกแล้ว ที่ omotesando นี้นะคะ เวลามาก็จะมาทานข้าว ช้อปปิ้ง หรือมาทำผมนะคะ เพราะว่าแถวนี้ร้านทำผมดีๆเยอะมากค่ะ แล้วก็มาโรงพยาบาลด้วย โรงพยาบาลไทรอยด์ค่ะ มีใครเป็นกันบ้างเอ่ยดูข้างซ้ายนี้ค่ะทุกคน ร้านอาหารยั่วน้ำลายอีกแล้ว จะกินไหวไหมเนี่ยพาเฟ่อันนี้ ใหญ่มาก เป็นอาหาร recommend ของร้านนี้นะคะ ใหญ่กว่ามืออีก อยากกิน ถ้าไม่อยากไดเอทนะจะเข้าไปละ เดินไปเรื่อยๆ ข้างซ้ายมือก็จะเจอคาเฟ่ซันริโอค่ะ น่ารักมากมาย ดูสิคะ อยากพาลูกๆมากินเลย หรือแอบเอาไปก๊อปทำที่บ้านดีกว่า อยากกิน ก็มีกิกิลาล่า สลัดผัก ตัวสีเหลืองตัวอะไรเอ่ย แล้วซินนามอนโรล แล้วก็ไมเมโลดี้ค่ะ ทุกคนชอบตัวอะไรกันบ้างเอ่ย นี่ร้านนี้คิวชูจังการาเป็นร้านที่ชอบมากเลยค่ะ ตอนที่ยังเรียนอยู่ มันเข้ากับรสชาติคนไทยเนาะเข้มข้น โอ้ยดูมาหลายร้าน หิวอะ เข้าร้านนี้เลยดีกว่า ไปอดใจไม่ไหวแล้ว
สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ใครมีอะไรมาคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย